สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับเกี่ยวกับรอยร้าวของบ้านที่เกิดจากเราเนี่ยปิดประตูดังเกินไปครับ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยนะครับก็มีพี่เจ้าของบ้านคนหนึ่งนะครับได้มาแชร์ประสบการณ์ในการเลือกซื้อบ้านนะครับของเขาเนี่ยลงในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับโดยพี่นะครับเล่าให้ฟังว่าทางพี่เจ้าของบ้านคนนี้ได้มีการเลือกซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งนะครับก็จะเป็นโครงการที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยอยู่แถวๆรังสิตนะครับก็จากที่เริ่มเลยนะครับจากพี่เขาเนี่ยเลือกซื้อบ้านแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็จองเรียบร้อยนะครับหลังจากการจองนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะโอนบ้านนะครับเราเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบบ้านก่อนนะครับว่าบ้านเนี่ยมี defect ตรงไหนหรือเปล่าหรือว่ามีจุดตรงไหนเนี่ยที่ต้องแก้ไขนะครับทางคุณพี่เจ้าของบ้านคนนี้นะครับก็ได้มีการไหว้วานให้กับทีมวิศวกรนะครับเข้ามาตรวจสอบบ้านหลังนี้ที่แกทำการจองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการตรวจสอบเนี่ยก็จะพบกับ defect หรือว่าจุดที่ต้องการแก้ไขเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือรอยร้าวต่างๆนะครับแต่ด้วยความที่ว่านะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงปลายปีนะครับทางเซลล์หรือว่าเซลล์ผู้ขายบ้านคนนี้นะครับก็ได้มีการคุยกับเจ้าของบ้านประมาณว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยไม่เซ็นรับภายในปีนี้และเป็นเซ็นรับภายในปีหน้าเนี่ยอาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยในการซื้อบ้านเนี่ยมีการปรับตัวที่สูงขึ้นนะครับและทางเซลล์นะครับก็ค่อนข้างยืนยันนะครับในเรื่องของ defect หรือว่าจุดต่างๆที่ต้องการแก้ไขเนี่ยทางโครงการเนี่ยจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่แล้วก็มีการเข้ามาซ่อมหรือเข้ามาต่อเติมเนี่ยจนกว่าลูกค้าจะพอใจนะครับเมื่อทางเจ้าของบ้านนะครับได้ยินดังนั้นนะครับแล้วก็กลัวในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยเนี่ยก็เลยมีการยอมในการเซ็นโอนบ้านไปนะครับซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นจุดผิดพลาดเลยนะครับหลังจากที่ทำการเซ็นโอนบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางพี่เจ้าของบ้านนี้นะครับก็มีการให้ทางวิศวกรเนี่ยมาตรวจสอบอีกประมาณ 6-7 ครั้งนะครับรอยร้าวต่างๆเนี่ยก็ยังคงปรากฏอยู่นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าหายเนี่ยก็หายในระยะเวลาสั้นๆประมาณ 1-2 เดือนเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยหลังจาก 1-2 เดือนเนี่ยรอยร้าวรอยเดิมนะครับก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ในขณะที่รอยร้าวรอยเดิมเนี่ยอาจจะลึกขึ้นหรือว่ามีรอยใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นนะครับทางพี่เขาเนี่ยก็แจ้งซ่อมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนระยะเวลาเนี่ยเกิน1ปีแล้วนะครับทางคุณพี่คนนี้นะครับก็รู้สึกผิดสังเกตแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเลยมีการติดต่อไปทางเจ้าของโครงการนะครับว่าเนี่ยบ้านอาจจะมีการผิดสเปคหรือเปล่านะครับเพราะเนี่ยมีรอยร้าวเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยมันผิดปกติแล้วนะทางโครงการนะครับก็ได้แจ้งมาว่านะครับทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีการเข้าออกบ้านและปิดประตูเนี่ยที่ดังเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้บ้านเนี่ยเกิดรอยร้าวนะครับซึ่งคำนี้นะครับค่อนข้างจะแบบเป็นคำที่ไม่โอเคมากๆเลยนะครับก็จะมีคอมเมนต์จากทางในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้าง complain ในจุดนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าบ้านคุณเนี่ยร้าวด้วยการเปิดปิดประตูเสียงดังเนี่ยคุณไม่ควรสร้างบ้านแล้วนะครับจนพี่เจ้าของบ้านนะครับก็เริ่มทนไม่ไหวนะครับกับความที่อะไรที่แบบไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยตกลงกับทางโครงการเลยว่าเนี่ยเข้าใจว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นนะทางเจ้าของบ้านเนี่ยปรึกษากับทีมวิศวกรเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดจาก ตัวโครงสร้างของบ้านนะครับที่ไม่เรียบร้อยเลยทำให้เกิดรอยแตกเนี่ยเป็นประจำอย่างนี้เลยขอที่จะขุดลงไปข้างใต้บ้านนะครับเพื่อดูโครงสร้างว่าโครงสร้างเนี่ยปกติหรือเปล่าถ้าเกิดว่าโครงสร้างปกติเนี่ยทางเจ้าของบ้านนะครับยินยอมที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายในการขุดหรือการซ่อมแซมเนี่ยด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าขุดมาแล้วเนี่ยเจอ defect อะไรเนี่ยทางโครงการเนี่ยอาจจะต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นเพราะว่าทางโครงการเนี่ยทำบ้านออกมาผิดสเปคนะครับและหลังจากการขุดลงไปใต้บ้านนะครับก็พบว่านะครับเสาที่อยู่ใต้บ้านเนี่ยมีการหล่อไม่เต็มแท่งเนี่ยมากเกิน 50% ของจำนวนเสาทั้งหมดนะครับก็หลังจากที่ผู้บริหารของโครงการนี้นะครับทราบเรื่องว่ามีการผิดสเปคในเรื่องของเสาใต้บ้านนะครับก็ได้มีการมาขอโทษแล้วก็มีการนำกระเช้าเนี่ยมาให้กับทางเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับประมาณว่าจะรับผิดชอบแล้วก็อาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่ามีในเรื่องของเงินทำขวัญหรือว่าเปลี่ยนบ้านใหม่อันนี้ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยมานะครับ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อผลมันออกมาชัดเจนอย่างนี้นะครับเสียงของชาวเน็ตเนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับก็คือในทิศทางของการตำหนินะครับเกี่ยวกับตัวของเซลล์แล้วก็โครงการนี้นะครับว่าไม่ค่อยดูแลลูกค้าเท่าไหร่นะครับในเรื่องของเซลล์นะครับเข้าใจว่าเขาเนี่ยอาจจะได้รับค่าคอมมิชชั่นไปแล้วเพราะคอมมิชชั่นของเขาเนี่ยน่าจะได้หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยทำการโอนเล่มนะครับหรือว่าทำการโอนบ้านนั่นเองนะครับก็ประเด็นนี้เลยนะครับค่อนข้างสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการซื้อบ้านนะครับเพราะว่ามันมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดว่ายังติดที่ต้องซ่อมตรงนู้นต้องแก้ตรงนี้นะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งโอนบ้านจะดีกว่านะครับเพราะเราเนี่ยจะได้มีอำนาจในการต่อรองกับเขามากกว่านะครับยกตัวอย่างเป็นประเด็นนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่คนนี้เข้าใจว่าหลังจากที่เขาโอนบ้านเรียบร้อยเนี่ยการต่อรองหรือการดูแลเนี่ยน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มากนั้นนะครับส่วนที่2เลยนะครับก็คือในเรื่องของสเปคบ้านนะครับบ้านหลังนึงเนี่ยเข้าใจว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับบางคนเนี่ยต้องเก็บเงินทั้งชีวิตถึงจะได้เลยนะครับแต่โครงการนี้เนี่ยกลับมีการสับเพร่ามีการทำโครงสร้างที่ไม่สมบูรณ์ซึ่งการทำโครงสร้างบ้านที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยอาจจะทำให้บ้านเนี่ยถล่มลงมาได้และอาจจะมีคนเสียชีวิตได้เลยนะครับทางโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็คอมเมนต์ประมาณนี้นะครับว่าอันดับแรกเนี่ยให้เซลล์เนี่ยค่อนข้างมีจรรยาบรรณหน่อยนะครับหรือว่าโครงการเนี่ยทำให้มันถูกสเปคนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายของผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยในอนาคตนั่นเองนะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับทั้งผมเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์ในการซื้อบ้านก็ถ้าเกิดว่าทั้งตัวผมนะครับจะเลือกซื้อบ้านเนี่ยอย่างแรกที่ผมคำนึงเลยนะครับก็คือในเรื่องของชื่อเสียงเพราะว่าชื่อเสียงนะเป็นตัวกำหนดเลยนะครับว่าบ้านนี้มันจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพนะครับถ้าเกิดว่าบ้านไม่มีคุณภาพอ่ะแน่นอนว่าคนอยู่อาศัยเนี่ยจะต้องมีการ complain หรือมีการต่อว่าทำให้ชื่อเสียงเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับก่อนที่จะเลือกซื้อบ้านเลยนะครับผมเนี่ยจะทำการเช็คก่อนเลยนะครับว่าหมู่บ้านนี้โครงการนี้โครงการนี้บริษัทนี้เป็นยังไงบ้างมีชื่อเสียงที่ดีหรือไม่ดี ขนาดไหนนะครับ ซึ่งทุกที่นะครับมันจะมีทั้งคำชมและคำไม่ชม แต่พยายามคัดกรองให้มีคำที่ไม่ชมเนี่ยน้อยที่สุดนั่นเองครับ อันนี้คือเทคนิคของผมนะครับ ส่วนต่อมาเลยนะครับก็คือการโอนบ้านนะครับ ถึงแม้ว่าผมนะครับจะจองไว้แล้วจะคุยไว้แล้วจะอะไรไว้แล้ว แต่เซลล์เนี่ยมักจะเร่งรัดในการโอน เพราะว่าเซลล์เนี่ยจะต้องทำยอดแล้วก็ทำค่าคอมมิชชั่นเพื่อเขาเนี่ยจะได้เอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวของเขานะครับ อันนี้ก็เข้าใจในมุมมองของเซลล์นะครับ แต่ในมุมมองของเรานะครับบ้านเนี่ยเราอาจจะซื้อได้แค่ครั้งหรือ 2 ครั้งในชีวิตเต็มที่นะครับ มันคือเงินก้อนใหญ่มากของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งโอนบ้านจะดีที่สุดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราโอนบ้านไปเรียบร้อยเนี่ยอำนาจในการต่อรองของเราเนี่ยอาจจะน้อยนิดเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่โอนบ้านนะครับอำนาจในการต่อรองเนี่ยเราเนี่ยยังค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับจองบ้านไปแล้ว หรือว่าเสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ไปเยอะแล้วนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบ้านมันไม่โอเคจริงๆเนี่ยเราสามารถถอนตัวมาซื้อโครงการอื่นได้นะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยยังไม่โอนบ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราโอนบ้านไปแล้วเนี่ยทุกอย่างคือเสร็จเลยนะครับ เราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนใจได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นเรื่องโอนบ้านเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ อย่าเพิ่งโอน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่โอเค ตรวจสอบยังไม่ครบถ้วน หรือว่าบ้านเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เต็ม 100%นะครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีประสบการณ์ในการเลือกซื้อบ้านหรือว่าโอนบ้านยังไง และอยากแชร์เพื่อนๆฟังเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ